สวัสดีค่ะ พบกับบีอีกแล้วนะคะ กับข้อสอบขับรถ driving theory test นะคะ for car driver วิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่ สิบเอ็ด แล้วค่ะอ่ะ เราไปดูข้อสอบ สิบ ข้อกันเลยเนาะ ข้อที่ หนึ่ง นะคะ ถามว่า you are driving on a road with several lanes ก็คือถนนเส้นนี้เนี่ยมีเลนให้เราขับหลาย ๆ เลนเลย What do these signs above the lanes mean? เขาบอกว่าป้ายที่มันอยู่ข้างบนถนนเนี่ยนะคะ มันหมายความว่าอย่างไร ข้อแรกบอกว่า traffic in the right lane should stop traffic ในที่นี้นี่หมายถึงรถที่ขับอยู่นะคะ ก็คือบอกว่ารถที่ขับอยู่ที่เลนทางด้านขวามือ ควรจะหยุด เขาจะหมายถึง สี่ กับ ห้า นะ เพราะว่ามันมีกากบาทสีแดงอยู่นะคะ ข้อที่ สอง บอกว่า traffic in the left lane should stop left lane ในที่นี้ก็คือ หนึ่ง กับ สอง หนึ่ง กับ สอง ที่มีลูกศรสีเขียวอยู่นะคะ ข้อ สาม บอกว่า the two right lanes are open เออ ไอเลนทางด้านขวามือมันเปิดอยู่นะเขาบอกว่าเลนทางด้านขวามือ ถนนทางด้านขวามือเปิดก็หมายถึงเลนที่ สี่ กับเลนที่ ห้า เปิดอยู่ไหมมันมีสัญลักษณ์กากบาทสีแดง อันนี้เนี่ยตัดทิ้งไปเลย เพราะว่ามันไม่เปิดนะ มันปิดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยตัดทิ้งไป ข้อสุดท้ายบอกว่า the two left lanes are open เลนทางด้านซ้ายมือเปิดใช้งานได้นะคะ ยังเปิดใช้งานอยู่ก็หมายถึงเลนที่ หนึ่ง กับ สองเนี่ยมันเปิดใช้งาน ซึ่งเรารู้อยู่แล้วล่ะว่ามันเปิดใช้งานได้ เพราะว่าเลนที่ หนึ่ง เลนที่สองเนี่ยมันมีลูกศรสีเขียวบอกว่าเนี่ยตรงนี้โอเค ทีนี้ข้อ B ที่บอกว่า traffic in the left hand lane should stop เนี่ยเราก็ตัดทิ้งไปเลยเนาะ เพราะว่ามันเลนเนี่ยมันเปิดใช้งานได้อยู่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดทิ้งไป คนจะ confuse จะสับสนระหว่างข้อ A ที่บอกว่า traffic in the right hand lane should stop กับข้อสุดท้ายว่า the two left lanes are open อ่ะเรามาดูอันที่ หนึ่ง ก่อนนะคะบอกว่า traffic in the right hand lane should stop ก็คือรถที่ขับอยู่เลนทางด้านขวามือให้หยุด คือถ้าสมมติว่ามีรถ ห้า คัน คันที่ หนึ่ง คันที่ สอง คันที่ สาม สี่ ห้า เขาบอกว่าไอ้รถที่ขับอยู่ สอง เลนนี้เนี่ยให้หยุด เราก็ไอ้ สาม เลนเนี่ยจะไปไหนก็ไป อันนี้เนี่ยผิดนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าให้คุณหยุดรถ เขาบอกเขากำลังจะบอกคุณว่าเลนที่ สี่ เลนที่ ห้า เนี่ยมันกำลังจะถูกปิด ในอีกกี่ร้อยเมตรข้างหน้าอะไรก็แล้วแต่ละเป็นการเตือนคุณว่าเลนที่ สี่ เลนที่ ห้า เนี่ยมันกำลังจะปิด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณขับอยู่ สอง เลนนี้ คุณต้องเลื่อนไปขับเลนที่ หนึ่ง สอง แล้วไปดูเลนที่ สาม สัญลักษณ์ของเลนที่ สาม บอกว่าเฮ้ยไปอยู่ทางด้านซ้ายมือแสดงว่าเลนที่ สาม สี่ ห้า เนี่ยมันจะไม่ได้ใช้งานแล้วนะ เขาจะปิด เพราะฉะนั้นคนที่ขับเลนที่ สี่ เลนที่ ห้า คุณต้องย้าย เลนที่ สาม ก็ต้องย้ายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคำตอบนะคะก็คือ the two left lane are open มีเลน หนึ่ง เลน สอง เท่านั้นเองที่เปิดให้ขับได้ เข้าใจตรงกันเนาะอ่ะมาดูข้อที่ สอง นะคะ บอกว่า what's the minimum time gap you should leave when following a vehicle on wet road? คำว่า minimum time gap ก็คือไอ้สองวินาทีกฎสองวินาทีอะค่ะ เป็นถนนปกติก็คือ สอง วินาที ถ้าเป็น wet road ก็คือเป็นถนนที่เปียกก็ double ก็คือ สี่ วินาที two second rule คือระยะห่างกับรถคันหน้าเป็น time gap ก็คือเป็นช่วงห่างเป็นแบบจับเป็นระยะเวลานะคะ อย่างเช่นถนน หนึ่ง เส้นนะคะมีถนน หนึ่ง เส้น มันมีป้ายเวลาเรานับ time gap เนี่ยเราหาจุดอะไรที่มันเป็นจุดที่อยู่นิ่ง อย่างสมมุติว่าเบียร์ใช้ว่าโอเค มีต้นไม้หนึ่งต้นนะคะบีบอกว่าโอเค ถ้าเกิดว่ารถคันนี้เนี่ยนะคันนี้รถคันนี้คันสีม่วงเนี่ยขับอยู่ข้างหน้าบีนะแล้วรถของเราเนี่ยเป็นรถสีเขียวนะอ่ะเราขับรถอยู่นะคะรถมันวิ่งอยู่นี่พอรถคันสีม่วงผ่านต้นไม้ปุ๊บเนี่ยบีจะนับ สอง วินาที เวลานับ สอง วินาทีไม่ได้นับ หนึ่ง สอง นี่ไม่เอานะ นับ สอง วินาทีจริงๆ เวลาเรานับก็หนึ่งเรียกอะไรอ่ะ one Mississippi two Mississippi หรือว่าจะนับเป็นช่วงจังหวะจับเวลา หนึ่ง สอง คุณจะนับยังไงก็แล้วแต่คุณอ่ะให้มันได้ สอง วินาทีแล้วกัน ถ้าเกิดว่ารถคันสีม่วงขับผ่านต้นไม้ไปแล้วนะ ให้นับ หนึ่งถึงสอง แล้วในช่วงจังหวะ สอง วินาทีเนี่ยรถของคุณเนี่ยมันขับถึงต้นไม้หรือยัง ถ้าถึงต้นไม้ในจังหวะที่คุณนับ สอง วินาทีพอดีแสดงว่าคุณมีระยะห่างกับรถคันสีม่วงเนี่ย สอง วินาที ถ้าเกิดว่าคุณยังนับหนึ่งแล้วคุณขับไปถึงต้นไม้แล้วเนี่ยแสดงว่าคุณอยู่ใกล้กับรถสีม่วงจนเกินไป แต่ถ้าเกิดว่าคุณนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็แสดงว่านั่นแหละระยะห่างเป็น time gap นะคะ ทีนี้บนถนนที่เปียกก็คือ สี่ วินาที เอาขอเพิ่มเติม ไอ้หนึ่ง second เนี่ยไม่มีตัดทิ้งไป three second เนี่ยไม่มีให้ตัดทิ้งไป มันจะมี สอง วินาทีกับ สี่ วินาที แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ สิบ วินาทีนะคะ ก็คือ five times ก็คือ ห้า เท่าของ สอง วินาทีนะ อันนั้นเนี่ยเป็นถนนที่เป็น icy road ก็คือเป็นถนนที่เรียกอะไรอะเป็นถนนที่เป็นน้ำแข็งนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องจำด้วยนะ แล้วก็วิธีการนับก็จำไปด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเราเอาไปใช้ได้จริงเวลาเราไปสอบขับรถนะอืมข้อต่อมาข้อ สาม What should you do คุณควรทำอย่างไร when you park car facing downhill ให้คุณหลับตานึกภาพตาม คุณกำลังจะจอดรถที่ถนนเป็นทางลาดชันนะคะ แล้วก็ facing downhill ก็คือทางลงเขา เออเขาบอกว่าคุณควรจะจอดรถแบบไหนนะ เมื่อคุณต้องจอดรถที่ทางลงเขา ข้อแรกบอกว่า turn steering wheels toward the curb Steering wheel ก็คือไอ้พวงมาลัยรถอะค่ะ เวลาเรา turn พวงมาลัยรถไปทางไหนล้อหน้าของเราอะมันก็ไปทางนั้นด้วยนะคะอ่าถ้าเกิดว่าเป็นทางลงเขา ถ้าเกิดว่าคุณจอดรถ เวลาคุณจอดเนี่ยไม่ได้ว่าหน้ารถคุณเอียงนะ ให้ให้แค่ล้อรถไปเท่านั้นเอง หน้ารถของคุณก็ยังตรงอยู่ แต่ว่าล้อรถของคุณอะเขาบอกว่าให้มันเนี่ย toward the curb ก็คือให้มันไปทางขอบถนนนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยบีบอกเลยว่ามันเป็นคำตอบที่ถูกต้องอะเราเลือกเลยแล้วกันเนาะว่าเราจะเลือกข้อนี้ เพราะว่าอะไร เวลาคุณจอดรถคุณก็ใส่ handbrake ใช่ไหมคะเออแต่ถ้าเกิดว่ารถมันไหลขึ้นมา หรือว่ามีรถคันอื่นมาชนรถคุณ รถคุณมันก็จะแบบกระตึ๊บไปข้างหน้าใช่ไหมถูกผลักไปข้างหน้า ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณเอาล้อรถเนี่ยนะคะ มันเอียงเข้าไปหาที่ curb ถนนเนี่ย เวลามันถูกผลักไปข้างหน้าเนี่ย มันก็จะไปชนกับขอบของถนน ซึ่งจะช่วยให้หยุดรถได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณคุณจอดแบบหน้าตรงธรรมดา แล้วคุณมีรถข้างหลังมาชน มันก็จะพุ่งไปข้างหน้า แล้วยิ่งถ้าคุณเอาล้อรถออกไปอีกฝั่งหนึ่งอะออกไปฝั่งทางฝั่งของถนนนะคะ ไปฝั่งนี้เลยอะเวลารถมันพุ่งออกไป หรือว่ารถมันไหลเนี่ย มันก็จะไหลเข้าหาถนน ซึ่งมันก็จะทำอันตรายมากกว่าการที่มันจะไปชน curb เวลาชน curb เนี่ย curb มันเป็นตัวหยุดรถไง เออ เพราะฉะนั้นเวลาเราจอดรถลงเขานะคะ หน้าลงเขาเนี่ย เราจะหันพวงมาลัยรถก็คือหันล้อรถของเรานั่นแหละ ไปหา curb คำว่าไปหา curb ก็คือ towards the curb ก็เห็นว่าหันไปทาง curb นะคะ ข้อที่สองเนี่ยบอกว่า park close to the bumper of another car คือให้จอด bumper ก็คือไอ้กันชนรถของอีกคันหนึ่งอะค่ะ เขาบอกว่าให้จอดใกล้ๆกับกันกันชนรถของคันหน้าเลย เออ ซึ่งก็ไม่ดีใช่ไหม ถ้าเกิดมันมีอะไรขึ้นมา มันไหลขึ้นมา เราก็ไปชนรถคันนั้นดี เราไม่ควรจะจอดใกล้ เราควรจะมีพื้นที่เพื่อให้เขาขยับหน้าถอยหลังด้วยนะะข้อที่ สาม บอกว่า park with two wheels on the curb จอดให้ล้อมันอยู่บน curb ไปเลยนะคะ อันนี้นี่ไม่ได้เลยนะ ถ้าเกิดว่ามีคนอะไรตรวจ ticket มาเงี้ยค่ะ เราอาจจะถูกจับได้นะคะ บางพื้นที่ก็อนุญาตให้จอด บางพื้นที่ก็ไม่อนุญาตให้จอด เพราะฉะนั้นทางที่ดี ถ้าเขาไม่ได้พูดอะไร เราก็จอดข้างๆ curb ธรรมดา อย่าไปจอดเอาล้อรถของเรานะคะ ขึ้นไปอยู่บน curb เด็ดขาด ข้อสุดท้ายบอกว่า turn the steering wheels away from the curb บีอธิบายแล้วเนาะว่าถ้าเกิดว่า away from the curb เนี่ย เอาล้อรถของเราเนี่ยทิ่มออกไปข้างหน้าถนนเนี่ย มันก็จะพุ่งไปที่ถนนนะคะ มันไม่มีตัวอะไรที่จะมากั้นรถของเราได้เลย เพราะฉะนั้นคำตอบนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจอดรถ downhill นะ ให้ turn the steering wheels towards the curb ถ้าคนสงสัยว่าทำไมต้อง turn the steering wheel เวลาเรา turn the steering wheel เวลาเราหมุนพวงมาลัยรถอะค่ะ ล้อเรามันก็จะหมุนไปด้วยนะ อ่ะ ข้อที่ สี่ You see a pedestrian carrying a white stick.
That also has a red band คุณเห็นคนเดินถนน pedestrian คือคนเดินถนนเนาะ carrying ก็คือถือ white stick ก็คือไม้เท้าสีขาว ตามรูปเลยค่ะ ไม้เท้าสีขาว แต่ว่าไม้เท้าสีขาวเนี้ยมันมี red band นะ ก็คือมีมีมีแถบสีแดงคาดอยู่ด้วย เขาบอกว่าเนี่ยหมายความว่าอย่างไร คำตอบนะคะ คือคุณลุงคนนี้เนี่ย they are deaf and blind ก็คือหูหนวก แล้วก็ตาบอดด้วยนะ เป็น white stick แล้วก็ red band นะคะ หูหนวกแล้วก็ตาบอดด้วย อ่ะ อันนี้ก็ต้องจำกันไปแล้วกันนะคะ ข้อที่ ห้า นะคะ There's been a heavy fall of snow. Heavy ก็คือหนักมาก หิมะตกหนักมากเลยค่ะ fall of snow นะ หิมะตกหนักมาก What should you consider before driving in this condition? คุณควรพิจารณาอะไร Consider คือพิจารณานะ ก่อนที่คุณจะขับรถ ในสถานการณ์แบบนี้ condition แบบนี้ condition สถานการณ์ที่มันมีหิมะตกลงจัดมาก ก่อนที่คุณจะขับรถคุณควรพิจารณาอะไร ข้อแรกบอกว่า whether you should drive without wearing your seat belt เอ เราควรจะพิจารณาว่าเราควรจะขับรถโดยที่ without โดยที่ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยหรือไม่ without wearing ก็คือไม่คาดเข็มขัดนิรภัย seat belt คือเข็มขัดนิรภัยเนาะเราไม่ขับรถโดยที่เราไม่คาดเข็มขัดนิรภัยนะคะเออ มันเป็นกฎเลยว่าคุณจะต้องคาดเข็มขัดนิรภัย นอกจากว่าคุณมีข้อยกเว้นอย่างเช่นแบบเป็นอะไรก็ไม่รู้อะที่อนุญาตให้คุณขับรถได้โดยที่ไม่ต้องคาดเข็มขัดนะคะ ตามกฎหมายแล้วเนี่ยคนขับรถนะคะต้องต้องคาดเข็มขัดนิรภัย ข้อต่อมาบอกว่า whether you should wear sunglasses to reduce the glare เออ คุณควรอาจจะต้องใส่ sunglasses ก็คือแว่นกันแดด to reduce ก็คือลด glare ก็คือแสงสะท้อนเวลาเราหิมะตกหนักๆเนี่ย มันเป็นพื้นสีขาวใช่ไหมมันก็จะสะท้อนแสงมาปิ้วๆมาหาเรานะเขาบอกว่า เอ๊ะ เราควรพิจารณาที่จะใส่แว่นกันแดดหรือเปล่า เออ อันนี้นี่ไม่เกี่ยวนะคะ เออ แว่นกันแดดมันก็ลดได้แหละ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นเหตุผลหลักที่ว่า เฮ้ย ฉันจะต้องใส่แว่นกันแดดหรือเปล่า ในการที่จะขับออกไปในวันที่มีหิมะตกหนักนะคะ ข้อที่ สาม บอกว่า whether your journey is essential essential ก็คือมันจำเป็นไหม journey คือการเดินทางเขาบอกว่าการเดินทางของคุณอ่ะมันจำเป็นจริง ๆ หรือเปล่า ข้อสุดท้ายบอกว่า whether you should fit an amber flashing beacon on your car บอกว่า เอ๊ะ เราควรจะติดตั้ง fit ก็คือติดตั้ง ติดตั้งไอ้ไอ้ไฟกระพริบสีส้มอะค่ะ amber flashing beacon ก็คือไอ้ไฟกระพริบสีส้ม ที่ติดไว้บนรถของเรา เวลาเรามี flashing amber beacon อยู่ที่รถก็คือเป็นรถที่ขับได้ช้าใช่ไหมคะเขาบอกว่า เอ๊ะแล้วเราควรจะติดไอ้ไฟสีส้มกระพริบกระพริบอันนี้อยู่ที่รถของเราคำตอบนะคะก็คือข้อที่ สาม whether your journey is essential มันสำคัญไหมการเดินทางของคุณน่ะ คุณแค่ต้องการจะ เดินไปซื้อขนมปังหน้าปากซอยหรือเปล่าเนาะจำสำคัญจริงๆไหมรอได้ไหมว่า heavy fall of snow คือมันหิมะตกหนักมาก มันก็เป็นอันตรายใช่ไหมคะ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไป
ข้อที่ หก นะคะ บอกว่า What's the most important reason for having a properly adjusted head restraint? ก็คือเหตุผลสำคัญที่สุด most important reason อะไรเป็นสาเหตุที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องปรับไอ้เบาะรองศีรษะที่มันอยู่ในรถของเรานี่นะคะ ให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ properly คือในตำแหน่งที่เหมาะสมในตำแหน่งที่พอดีนะ เหตุผลสำคัญที่สุดคืออะไร ข้อแรกนะคะบอกว่า to help you avoid neck injury ก็คือป้องกันไม่ให้คอของคุณเนี่ยมันบาดเจ็บ ข้อที่สองนะคะบอกว่า to help you relax ก็คือช่วยให้คุณรู้สึกว่าสบายๆ ผ่อนคลายในขณะขับรถ ข้อต่อมาบอกว่า to help you maintain your driving position เวลาเรานั่งขับรถเราก็มีท่าประจำของเราใช่ไหมคะ การปรับเบาะที่ศีรษะของเราเนี่ยเขาบอกว่ามันจะช่วยให้คุณเนี่ยอยู่ในท่าที่นั่งสบายๆของคุณเนี่ยได้อย่าง maintain คือได้อย่างสม่ำเสมอได้อย่างต่อเนื่อง
ข้อสุดท้ายบอกว่า to make you more comfortable comfortable ก็คือเอ่อให้มันสบายๆอ่ะแบบว่าอยู่ในตำแหน่งการนั่งที่สบายๆนะคะอ่ะคำตอบก็คือ to help you avoid neck injury ก็คือป้องกันไม่ให้คอของเราบาดเจ็บอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรูปนะคะอ่ะ head restraint ก็คือไอ้ตัวนี้นะ เออ เราต้องจับในตำแหน่งที่เหมาะสม ตำแหน่งที่เหมาะสมก็คือเราต้องดึงมันขึ้นมาค่ะ ให้อยู่ในตำแหน่ง between eyes and ear ก็คือช่วงระหว่างตากับหูนะ คือสรุปว่าไอ้ตำแหน่งที่จะต้องปรับให้เหมาะสมเนี่ย มันต้องมาอยู่ในระดับนี้ นี่นะคะ ตรงกลางของ head restraint เนี่ย มันต้องอยู่ในตำแหน่ง eye กับ ear ก็คือเขาเรียกอะไรเนี่ย เส้นเนี้ยนะคะ between eye กับ ear เพราะว่าอะไร เวลามันเกิดอุบัติเหตุนะคะ เวลาเราขับรถไปข้างหน้า แล้วเราเหยียบเบรกเนี่ยนะ รถตัวเราก็จะพุ่งไปข้างหน้า แล้วมันก็จะหงายออกไปข้างหลังใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเบาะมารองเนี่ย สังเกตในรูปเลยเห็นไหมคะ ว่าคอตรงนี้เนี่ย มันก็จะบาดเจ็บหนักมากนะ คอเราก็จะเจ็บหนักมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจับไอ้ตัวเบาะรองศีรษะของเรานะให้มันในที่เหมาะสมว่าเวลาเราไปกระแทกหรืออะไรเงี้ย มันก็จะ support เอ่อมันก็จะป้องกันหัวของเราได้นะ คอของเราได้ ข้อต่อมานะคะ ข้อที่ เจ็ด บอกว่า what action should you take เออ คุณควรทำอย่างไรนะ action ก็คือปฏิกิริยาที่คุณจะต้องปฏิบัตินะ when you see flashing amber lights under a school warning sign ถ้าคุณเห็นไอ้ไฟกระพริบเนี่ยอันนี้เดี๋ยวมันก็จะกระพริบไปกระพริบมานะ บนล่างบนล่าง flashing นะคะ บนล่าง ถ้าเกิดว่าคุณเห็นไอ้ไฟกระพริบสีเหลืองเนี่ย อยู่ข้างล่างป้ายโรงเรียนเนี่ยค่ะ เออ นะ เขาบอกว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำคืออะไร ข้อแรกบอกว่า keep up your speed คำว่า keep up ก็คือเอ่อให้ขับคงที่นะ แล้วก็ sound the horn ก็คือให้บีบแตรด้วยนะ ข้อที่ สอง บอกว่า reduce speed until you are clear of the area ก็คือให้ลดความเร็วลงมา จนกว่าคุณจะเคลียร์ก็คือคุณจะเคลียร์จากพื้นที่ตรงนั้น พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยก็หมายความว่าพื้นที่ของโรงเรียนนะคะ ให้คุณลดความเร็วลงมา ข้อที่ สาม บอกว่า wait at the light until they stop flashing ให้คอยค่ะ wait ก็คือคอย ให้คอยจนกว่าไฟเนี่ยมันจะหยุดกระพริบ ข้อสุดท้ายบอกว่า increase your speed to clear the area quickly increase ก็คือให้เพิ่ม เพิ่มความเร็วขึ้นไป จะได้ไปพ้นๆตรงนั้นอะตรงโรงเรียนให้มันเร็วๆสักทีหนึ่ง ข้อที่หนึ่งเนี่ยบอกว่าให้ขับให้มันคงที่ คำตอบนะคะก็คือ reduce speed ให้ลดความเร็วลงมา จนกว่าคุณจะพ้นพื้นที่ตรงนั้น เออทำไมคุณต้องลดความเร็ว พื้นที่โรงเรียนไง มันมีป้ายไอ้ตัวนี้ขึ้นมาสามเหลี่ยม warning sign ว่าเดี๋ยวมันจะมีเด็กนักเรียนนะข้ามถนนนะ แล้วมันก็มีไฟกระพริบยิ่งเตือนกันใหญ่เลยว่าเด็กนักเรียนนะคะเขาก็จะข้ามถนนไปมาให้เราต้องระมัดระวัง ให้คุณลดความเร็วลงมาค่ะ ลดความเร็วแล้วก็ให้ขับไปให้พ้นพื้นที่เนี่ยแล้วคุณก็จะขับไปตามความเร็วของคุณปกติได้ ข้อที่ แปด นะคะบอกว่า which sign means the end of a dual carriageway ป้ายไหนนะคะที่บอกว่า end of dual carriageway ก็คือสิ้นสุดทางคู่ขนานแล้วอ่าเวลาเราพูดถึงทางคู่ขนานเนี่ยเราก็นึกถึงไอ้ตัวสองขาใช่ไหมคะอ่าทีนี้ข้อนี้เราก็ตัดทิ้งไปเลยนะข้อนี้บีอธิบายไว้ในวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่ามันหมายความว่าอย่างไร ถ้าเกิดว่าพูดถึง dual carriageway ให้เข้าใจว่ามันเป็นทางคู่ขนานลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือมีถนนแบ่งสองฝั่ง ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาฝั่งไปแล้วก็ฝั่งมานะคะ มันจะแบ่งด้วยเกาะกลางถนน หรือว่าอาจจะมีอะไรก็แล้วแต่เป็นรั้วกั้นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ถนนทางฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะ cross over คือไม่สามารถจะขับข้ามไปข้ามมาได้ อันนี้เนี่ยก็คือทางคู่ขนานละ มันมีป้ายนี้อยู่แสดงว่าไอ้เกาะตรงกลางถนนตรงนี้เนี่ยมันกำลังจะหายไป แล้วมันจะกลายเป็นถนนที่สวนทางกันเป็นปกตินะคำตอบก็คือข้อแรกนะคะ แล้วไอ้ข้อที่ สอง กับข้อที่สี่เนี่ยอันนี้ข้อสองนะคะแล้วก็ข้อสี่เนี่ยมันหมายความว่าอย่างไร มันหมายความว่าถนนแคบค่ะ อันที่สองเนี่ยมันแคบมาจากทางด้านขวา อันที่สี่เนี่ยมันแคบมาทั้งคู่เลยนะมันถูกบีบมาทั้งคู่ ก็ต้องจำกันนะคะสำหรับเรื่องป้ายสัญลักษณ์ทั้งหลาย
ข้อที่ เก้า นะคะ บอกว่า you have to make an unexpected journey ก็คือคุณต้องเดินทางขับรถนี่แหละนะ โดยที่การเดินทางครั้งนี้เนี่ยคุณไม่ได้วางแผนเอาไว้เลยนะ unexpected You are carrying a five years old child on the back seat of your car. คุณมีเด็กที่อายุ ห้า ขวบนะคะ นั่งไปนั่งข้างหลังรถคุณไปด้วย They are under one point five meters tall สูง หนึ่งร้อย หนึ่งจุดสามห้า เมตรนะคะ หรือว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตรนั่นเอง How should you seat them if a correct child restraint isn't available? คุณจะจับให้น้องคนนี้เนี่ยเขานั่งอย่างไร ถ้าเบาะที่นั่งที่เหมาะสำหรับเด็ก ห้า ขวบเนี่ยคุณไม่ได้เตรียมเอาไว้ อย่าลืมว่าการเดินทางเนี้ย unexpected คือคุณไม่ได้วางแผนการเดินทางล่วงหน้านี้ไว้เลย
ข้อแรกบอกว่า between two other children ให้นั่งระหว่างเด็กสองคน ให้เด็กน้อยห้าขวบเนี่ยนั่งระหว่างนั่งระหว่างเด็กสองคน ข้อที่สองบอกว่า behind the passenger seat รถใช่ไหมคะ อันนี้เป็นคนขับนะ เป็นวงกลมนี่คือคนขับ อันนี้คือผู้โดยสารที่นั่งมาข้างๆคนขับ เบาะหลังก็จะเป็นยาวๆแบบนี้ใช่ไหมคะ เขาบอกว่าข้อสองเนี่ยบอกว่า behind passenger seat ก็คือให้เด็กน้อยเนี่ยค่ะนั่งจุดนี้นะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยบอกว่านั่งตรงกลางระหว่างเด็กสองคน ข้อที่หนึ่งอาจจะต้องนั่งตรงนี้ นั่งตรงกลางระหว่างเด็กสองคน ข้อที่สามบอกว่า using an adult seat belt ก็ใช้เข็มขัดนิรภัยของผู้ใหญ่นั่นแหละ ข้อสุดท้ายบอกว่า sharing a belt with an adult sharing ก็คือให้แบ่งกันไอ้คาดเข็มขัดของผู้ใหญ่ใช่ไหมอ้อมมาคาดไอ้เด็กน้อยคนนี้ด้วยนะคะ อ้อมมาคาดของเด็กน้อยคนนี้ด้วยคือให้แชร์ก็คือให้แบ่งกันนะคำตอบนะคะก็คือ use an adult seat belt ก็คือต้องต้องให้เขาคาดนะคะแต่อาจจะมันอาจจะไม่ perfect แต่ว่ามันก็ดีในระดับหนึ่ง มันก็คือป้องกันดีกว่าที่จะไม่คาดเข็มขัดนิรภัยเลย เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือเตรียมเบาะนั่งสำหรับเด็กน้อยไปด้วย แต่อย่างที่บอกมันเป็น unexpected ก็คือไม่ได้คาดการเอาไว้ใช่ไหมคะ เขาก็ยังต้องคาดเข็มขัดอยู่นะ ข้อที่ สิบ นะคะ ข้อสุดท้ายบอกว่า are passengers allowed to ride in a caravan that are being towed? Passenger ก็คือผู้โดยสาร ผู้โดยสารเนี่ยอนุญาตให้นั่ง ride in a caravan ก็คือให้นั่งมาข้างในคาราวานหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคาราวานอันนั้นเนี่ยมันถูกลากอยู่ towed ก็คือถูกลากนะคะ อนุญาตไหม ไม่อนุญาตนะคะคำตอบก็คือ no at any time คือไม่เลย ไม่อนุญาตเลย ถ้าคาราวานนั้นมันกำลัง being towed ก็คือมันกำลังขับอยู่อ่ะ มันกำลังถูกลากอยู่ ไม่อนุญาตเลยนะคะอ่ะเรามาดูข้อต่อมาใน choice นะคะที่เขามีให้เราเลือกแต่เราไม่เลือกนะ เรามาดู choice นะคะพร้อมกับดูรูปด้วยละกันเนาะอ่ะอันนี้เนี่ยรถคันนี้เนี่ยเขาก็ towing อยู่นะคะ ก็คือรถคันนี้เป็นคาราวานเนาะแล้วก็ไอ้นี้เนี่ยเขาก็เรียกว่า towing vehicle ก็คือคำนี้นี่เองนะ towing vehicle นะเป็นรถที่ลาก ส่วนไอ้คาราวานข้างหลังเนี่ยถูกลากนะ ข้อที่สองเนี่ยบอกว่า only if all seats in the towing vehicle are full หมายความว่ารถคันนี้เนี่ยที่นั่งเต็มแล้ว รถที่นั่งเต็มแล้วคนที่เหลือทำไงนู่นไปนั่งในคาราวานนู่นเลย อันนี้อนุญาตข้อ สอง บอก ซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะว่าไม่ใช่ พูดให้ฟังเฉยๆ ข้อที่ สาม บอกว่า only if a stabilizer is fitted stabilizers นี้ก็เป็นตัวช่วยไม่ให้มันแกว่งอะค่ะนะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีไอ้ตัว stabilizer เนี้ยนะก็นั่งได้นั่งไม่ได้นะคะ ข้อสุดท้ายจะบอกว่า yes if they are over fourteen นั่งได้สิ ถ้าเกิดมีอายุ สิบสี่ ปีขึ้นไปนั่งได้ นั่งไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันอันตรายมาก ยิ่งการถ้าเกิดว่ามีการ movement ข้างในคาราวานเนี่ย มันก็จะทำให้ไอ้ตัวหลังคาราวานเนี่ยมันไม่มันไม่เสถียรแล้วมัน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 แกว่ง มันไม่balance ทำให้ไอ้รถคันหน้าเนี่ยจะพังไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น no not at any time คือไม่ให้นั่งเลยนะ โอเคค่ะ ก็จบทั้งหมด สิบ ข้อแล้วนะคะบีหวังว่าวิดีโอนี้นะคะ จะช่วยให้เพื่อนๆเข้าใจวิธีการทำข้อสอบ driving theory test ของเราเนี่ยให้มันง่ายขึ้น แล้วเราเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ